สวัสดีครับ กลับมาพบกับส่องกราฟหุ้นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าตลาดวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็ลงมาค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูเซตกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปส่องกราฟหุ้นสามตัวนะฮะ อ่ะตอนนี้เปิดมาแล้วนะครับกราฟเซต จะเห็นได้ว่านะครับวันนี้ คือก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นะฮะ แดงลงมานะครับหลังจากที่ แท่งเขียวสองแท่งขึ้นไปด้านบนนะครับหลังจากที่ขึ้นเหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ไปแล้วเนาะก็ขึ้นเป็นแท่งเขียวสองแท่งนะครับแล้วมาเจอวันนี้ก็หลุดลงมานะครับหลุดลงมา หลุดลงมา สุดท้ายก็ยังปิดนะครับปิดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ อยู่ดีนะฮะ ดังนั้นนะครับตอนนี้ พอหลุด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยเราก็ต้องมาดูแนว ต่อไปนะครับที่ใกล้สุดนะครับมันก็จะเป็น ก็จะเป็นแนวนี้นะครับแนว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นนะครับมันจะอยู่ที่แนว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ละนะฮะตอนนี้ว่าจะเด้งแนวนี้ได้หรือไม่นะครับถ้าเด้งไม่ได้นะถ้าเด้งไม่ได้ก็ ลงต่อแน่นอนนะครับถ้าเด้งไม่ได้ก็ ลงต่อแน่นอนนะครับส่วนจะลงมาได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวก็ไปติดตามกันต่อนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสามารถเด้ง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ก็อาจจะเป็นช่วง rebound ได้ได้ตามมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะสำหรับเรื่องของตลาดนะครับ อ่าโอเคเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มองลงนะฮะแต่ถ้าเด้ง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้มอง rebound นะครับอ่ะโอเคเข้าไปสู่ การส่องกราฟหุ้นกันต่อนะฮะตอนนี้ อ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรก ตัวแรกก็คือหุ้น INGRS นะครับ อ่าหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้นะครับ INGRS ตอนนี้ล่าสุดปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เนาะอ่าอันนี้ผมตีเส้นไว้แล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ที่ตีเส้นไว้ให้ดูนะครับเพื่อที่จะให้ดูกรอบหรือให้ดูแนวโน้มนะครับว่าถ้าตีเส้นแบบนี้นะครับมันจะเห็นชัดว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันแกว่งตัวนะครับแกว่งตัวออกมาแบบปลายปลายสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะเลือกทางนะฮะ ก็เท่าที่ดูนะฮะ ตอนแรกนะครับเหมือนจะ วิ่งนะครับเหมือนจะวิ่งอิงทางลงนะแต่ก็ไม่สาแต่ก็ต้องบอกว่าไม่นะครับไม่ได้ทำโลนะครับก็คือจุดนี้ นะฮะจุดที่ลูกศรตรงนี้นะฮะก็คือจุดนี้นะครับ ไม่ได้ทำโลใหม่นะครับหมายถึงว่า ในคลื่นก่อนหน้าก็คือโลต่ำสุดมันคือแท่งนี้นะฮะ แล้วก็รอบนี้นะครับมันไม่ได้ทำโลที่ต่ำกว่าเนาะมันกลับยกโลขึ้นนะครับพอมันยกโลขึ้นเนี่ย มันก็เลย ขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อก็เลยทำให้ สาม วันที่ผ่านมานะครับ สามสี่ วันที่ผ่านมา แท่งเทียนของ INGRS นะครับ กลับวิ่งขึ้นนะครับอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะเส้นสีเหลืองก็คือเส้นแนวต้านนะ กลับวิ่งอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะครับแบบนี้นะฮะ แบบนี้มองว่า น่าจะ น่าจะนะครับน่าจะเลือกทางขึ้นนะครับแบบนี้นะน่าจะเลือกทางขึ้น ก็เลยมองว่านะครับ INGRS ตอนนี้ น่าจะมีแนวโน้มไปทางขึ้นนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ คือมองอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะครับ แนวโน้มในอนาคตจากนี้ไปมองไปทางขึ้นนะครับอันนี้คือที่ผมมองนะฮะ อ่ายังไงก็สามารถที่จะติดตามต่อได้นะครับว่ามันจะไปแบบนี้จริงหรือเปล่านะฮะ แต่ที่ผมมองคือผมมองแบบนี้นะครับสำหรับการมองกราฟนะฮะ ก็ถ้าดูจากนะครับถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ ก็ถือว่าเริ่มนะครับเริ่มกลับหัวขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นไปได้นะครับที่เขาจะเป็นขาขึ้นต่อในอนาคตนะครับแต่ระหว่างทางมันมีอยู่แล้วนะครับที่จะขึ้นจะย่อลงบ้างแต่ว่าให้มองภาพรวมจากนี้ไปผมมองว่าน่าจะเป็นขาขึ้นต่อนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นหุ้นต่ำบาทอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ยังน่าสนใจอยู่สำหรับช่วงนี้เป็นต้นไปนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับแนวรับนะครับแนวรับก็อยู่แถวๆ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับแนวต้านก็ น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ศูนย์จุด เก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ อ่ะยังไงก็ลองไปทำกันบ้านต่อดูนะครับสำหรับตัว INGRS นะฮะ อ่ะทรงกราฟก็ ถือว่า มองว่าเลือกทางแล้วแล้วกันนะครับตอนนี้มองว่าเลือกทางไปแล้วล่ะนะฮะผมจึงมองไปทางขึ้นนะฮะอ่ะโอเค มาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะฮะ ตัวที่สอง ขออภัยนะครับ ตัวที่สองนะฮะ ตัวที่สองมาดูหุ้น ซี พี ไอ กันนะครับมาดูหุ้น ซี พี ไอ กันตัวที่สองเนาะ หุ้น ซี พี ไอ นะครับตอนนี้ล่าสุดปิดอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก นะฮะ ปิดอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก ถามว่าตอนนี้ ทรงกราฟของ ซี พี ไอ อ่าสวยงามหรือเปล่านะครับคือจริงๆต้องบอกว่าหลังจากที่ ซี พี ไอ เนี่ย ลงมานะครับช่วงนี้ลงมาลงมาเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับ ลงมาเยอะมาก ลงมาต่อเนื่องแบบ เจ็ดแปด วันนะฮะถือว่า ลงมาเยอะนะครับลงมาเยอะมากหลังจากที่ขึ้นหลังจากที่เป็นขาขึ้นไป อ่าจนถึงแบบทำไฮสูงสุดที่ สี่จุดหกแปด นะเนาะแล้วหลังจากนั้นก็แบบอย่างเงี้ยวิ่งอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายก็ ล่วงลงมาจน มาทำทรงแบบนี้ครับที่เราเห็นเป็นปัจจุบันเนาะ ก็ถือว่า ถ้าเรามองจากจุด ปัจจุบันนะถือว่าเขาเริ่มกลับมาแล้วนะ เขาเริ่มกลับมาแล้วเพราะว่า จากจุดที่ผมดูนะผมมองว่าเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้ามองแบบ มองแบบเป็น divergence อะเนาะก็จะเห็นว่าแบบนี้มันจะเฉียงลงนะครับถ้าเราตีเส้นแบบนี้ แต่ถ้าเรามามองเทียบกับ อาร์ เอส ไอ นะครับเนี่ย ถ้าเรามองมาถ้าเรามามองเทียบกับ อาร์ เอส ไอ เราเห็นว่า อาร์ เอส ไอ มันเฉียงขึ้นนะดังนี้มันเออดังนั้นนะครับดังนั้นมันก็เกิดเป็น bullish divergence นะครับแนวโน้มต่อไปมันเลยขึ้นนะเห็นไหมมันก็เลยเริ่มขึ้นนะฮะพอมันเริ่มขึ้นเนี่ย เราก็เลยคิดว่านะครับจากนี้ไปมันน่าจะกลับขึ้นจริงๆนะครับตัวนี้แต่มันจะขึ้นได้ไปไกลแค่ไหนอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันเป็นระยะนะแต่ณตอนนี้ยังมองเป็นแนว แนวโน้มหรือมองเป็นแนวที่น่าจะไปทางขึ้นมากกว่านะครับตอนนี้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ลองดูแล้วกัน ลองดูว่าอ่าณตอนนี้นะครับลองลองดูแล้วกันว่าถ้าวิ่งขึ้นมาเนี่ยอ่าสมมุติ ตอนนี้ถ้าเรามองจากการตีเส้นนะครับผมว่าจะอยู่ประมาณเนี้ย สามจุดสองหก น่าจะเป็น แนวต้านแถวๆตอนนี้นะฮะ ประมาณ สามจุดสองหก เนี่ย ถ้ามันไปชน สามจุดสองหก แล้วมันผ่านเนี่ยอ่าอันนี้ ค่อนข้างจะฟันธงให้เลยว่ามันขาขึ้นต่อแน่นอนนะแต่ถ้ามันไปชน สามจุดสองหก แล้วถอยอ่ะมันก็จะถอยมาปรับฐานอีกรอบนึงนะอาจจะปรับลงมาอีก แถวแถวสามบวกนะสามบวกแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึงนะแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วตัวเนี้ย ซี พี ไอ มันต้องกลับขึ้นไปแน่นอนนะ เนี่ยมันน่าจะกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับสุดท้าย แต่มันอาจจะขึ้นไปไม่ได้ ไม่ถึงยอดเดิมหรือว่าอาจจะถึงก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังเรายังไม่มองตรงนั้นนะครับแต่มองว่าตอนนี้แค่จากนี้ไปน่าจะเป็นอนาคตที่ มองไปทางขึ้นไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่คาดหวังว่าจะมาถึงห้าบาทที่เดิมนะก็ยังไม่คาดหวังขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราก็ลุ้นไปทีระยะระยะละกันนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับตัวนี้ก็ลองไปทำการบ้านต่อได้เลยนะฮะ แนวรับตอนนี้จะอยู่ที่แถวประมาณ ประมาณ สามจุดหนึ่ง นะครับแนวรับประมาณสัก สามจุดหนึ่ง แนวต้านก็ประมาณสัก สามจุดสองหก นะอ่ะยังไงลองดูนะฮะ ไปทำการบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะมาดูกันอีกตัวนึงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหุ้น หุ้น Sun นะครับก็คือหุ้น Sun เอส ยู เอ็น นะครับอ่าอันนี้ตีเส้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ หุ้น Sun นะครับที่ผมตีเส้นไว้อย่างนี้นะครับผมก็จะให้มองว่าตอนนี้ มันเหมือนแบบ กำลังเลือกทางแล้วนะฮะเข้ามาสู่ปลายสามเหลี่ยมแล้วกำลังเลือกทางแล้วนะฮะ ซึ่งนะครับตอนนี้มันวิ่งเลือกทางเหมือนกับว่ามันวิ่งมาทางขึ้นนะแล้วมาชนตรงเส้นแนวต้านพอดีนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับอ่ามันวิ่งมาชนตรงเส้นสีเหลืองพอดีเลยนะฮะ อ่าเส้นสีเหลืองเส้นแรกนะฮะ เนี่ย ผมกลับมองว่าเนี่ยมันมาขนาดนี้ผมมีความมั่นใจว่าหรือว่ามีการอ่าค่อนข้างจะมั่นใจว่าเนี่ยแนวโน้มตรงเนี้ยหรือว่าจากนี้ไปอ่ะมันน่าจะเลือกทางขึ้นนะ นะครับมันเลือกมันน่าจะเลือกทางขึ้นเดี๋ยวเราลองดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้หรือวันศุกร์นี้นะครับถ้าเขาสามารถปิดนะปิดอยู่เหนือเส้นสีเหลืองเส้นนี้ได้นะ ผมว่าอนาคตมองต่อนะครับมองต่อถ้าสามารถปิดอยู่เหนือตรงนี้ได้นะอนาคตผมว่ามองขึ้นต่อ นะ อ่ะยังไงเราลองมาลุ้นด้วยกันนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ผ่านมันอาจจะย่ออีกนิดนึงนะครับ แล้วมันก็ น่าจะกลับขึ้นอยู่ดีนะ คือยังมองไปทางขึ้นอ่ะ ยังไม่มองมาทางลงนะ อ่ะยังไงก็ลองลุ้นดูนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าเท่าที่ดูจากที่ผ่านมานะ มันเหมือนกับว่ามันลงมาก่อนแล้วครับ มันเป็นแนวโน้มที่ลงมาก่อนแล้วนะครับ รอบนี้มันน่าจะขึ้นได้นะ เพราะดูจาก ตอนนี้นะครับเนี่ยดูจาก ตรงเส้น อาร์ เอส ไอ นะฐานมันยกขึ้นนะเนี่ย เห็นไหมฐานมันยกขึ้น ฐานมันยกขึ้น มันก็เหมือนกับมันเริ่มมีพลังเข้ามาแล้ว มีแรงซื้อมีอ่าอะไรบางอย่างที่แบบเริ่มจะดันเข้ามาแล้วนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่า ฉีกตัวขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยฉีกตัวขึ้นไปแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยแบบมองว่าอนาคตน่าจะขึ้นมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้ แต่ถึงจะ พักตัวหรือถึงจะย่อบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้น ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็ลองไปทำการบ้านต่อดูได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งแนวรับแนวต้านคร่าวๆไว้ให้นะครับ ตอนนี้นะครับ แนวรับน่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ แนวรับ แนวรับอยู่แถวๆ หกจุดเจ็ด นะครับ แนวรับแถวๆ หกจุดเจ็ด แนวต้านนะครับ แนวต้านมองไปที่ มันจะมีหกมันจะมีเจ็ดบาทนะครับ แนวต้านแถวๆเจ็ดบาท แล้วก็ประมาณสัก เจ็ดจุดสาม นะฮะ เจ็ดบาทกับ เจ็ดจุดสาม นะครับ อ่ะ โอเค ยังไงก็ ฝากอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ไปทำการบ้านต่อดูเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ สองกราฟทั้งสามตัวนะฮะ ยังไงก็ไปทบทวนไปทำการบ้านต่อดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจจะสมัครสมาชิกอุดหนุนช่องก็ไปสมัครได้นะครับ ใครสนใจจะเปิดบัญชีหุ้นเพิ่มเติมรับสิทธิพิเศษค่าคอมที่ถูกนะครับ ก็ ไปสมัครได้นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปแล้วนะครับ ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันเนาะคลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับผม